ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน ช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้สิมาเบิ่งเป้าเด้อค่ะ ซื้อมาแต่ใส่บ่ได้ เป้ายานว่าซั่น เป้ายานต้นขาใหญ่ ขาเล็ก แต่งให้แบบว่าสุภาพบุรุษที่แบบว่าเรียวขาเล็กอะค่ะ แต่เผอิญมักทรงกางเกงแล้วก็ได้มาเนี่ยมันต้นขาใหญ่กับเป้ายานค่ะ ต้นขาใหญ่เป้ายานนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวัน ช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นของพนักงานเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ของพนักงานอีดมสมบูรณ์อ้วนมาแกะค่ะ เนี่ย เสร็จนี่มา บัดนี้เฮามาเบิ่งเป้า เป้ายานต้นขาใหญ่ค่ะ ว่าสิช่างซ่าสิแก้จั่งใดเด้อ อันนี้ how to ของช่างซ่าเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เป้า อันนี้แกะออกเด้อค่ะ แกะออก เห็นบ่นี่ แกะออก แกะออกแล้ว เฮามาวัดเบิ่งว่า เราก็มาวัดดูว่าเป้าเขายานลงกี่นิ้ว เนี่ยค่ะ ช่างซ่าเอาออกนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ ช่างซ่าเอาออกนิ้วครึ่ง เนี่ยค่ะ ช่างซ่าเอาออกนิ้วครึ่งเด้อ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เนี่ย อันนี้นิ้วครึ่งเด้อค่ะ เนี่ย อันนี้ตรงเป้า เป้าหน้าเป้าหลังส่ำกันค่ะ นิ้วครึ่งเบิด เนี่ย แล้วบัดนี้ตรงนี้ก็มานิ้วครึ่งค่ะ ไล่ๆมา เนี่ย มาถึงต้นขานี่ค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นขาใหญ่แต่ปลายขาได้เด้อค่ะ นี่ แก้ในลักษณะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เนี่ย ซอยมาตรงเนี่ย ตรงที่มันน้อยพอดีแล้ว แต่ว่าช่วงต้นขาซื่อๆค่ะ ทั้งสองข้าง มาบรรจบกันอยู่เป้าเด้อค่ะ นี่เป้า มาค่ะ แล้วบัดนี้แกะออกนี่เด้อ ตะเข็บเก่าเขารื้อออกมาเด้อค่ะ แล้วให้วิธีเย็บเด้อค่ะ ให้เย็บตรงเป้าก่อน ดิ่งลงไปที่ขา ดิ่งลงไปที่ขา ทั้งสองขาค่ะ โฟกัสตรงนี้ก่อน เวลาวิ่งตะเข็บ ตรงเป้าอ่ะ โอ้ย บึ๊บ นี่ แล้วก็ตัดออกด้วยค่ะ ตัดออกก็ไปโพ่งริม อันนี้ช่างซ่าตัดอยู่ ทั้งเป้าทั้งต้นขาอยู่ที่นิ้วครึ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออก เนี่ยค่ะ อันนี้เป้าเด้นี่ เป้ากับปลายขา ต้นขา เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คืออันไว้เนื้อตะเข็บเขาประมาณครึ่งนิ้ว ไว้ถ้าพับเก็บ เนี่ยค่ะ แล้วนำไปโพงค่ะ เนี่ยค่ะ พอเฮาเย็บผ้าแล้ว เฮานำไปโพงเด้อค่ะเนี่ย โพงตะเข็บที่เฮาตัดออกมาน่ะ แล้ว พอเราไปโพงตะเข็บนี้นะคะ ที่เราตัดต้นขาเมื่อกี้นี่กับเป้านะคะ เราไปโพงเสร็จแล้วเรามาล้มตะเข็บค่ะ ล้มตะเข็บเลยนะคะ ปึ๊บ นี่ เป้ายีนล้มไปทางใดเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสั่งซาเบิ่งก่อน ลืม ลืมเป้า อันต้องเบิ่งด้วยค่ะว่าอันเฮาสิล้มตะเข็บไปทางใด บัดนี้พอล้มเป้าเด้อค่ะ เนี่ย เฮาสิเย็บด้านในของอันนี้เด้อ เปิดหัวผ้าออกให้กว้าง แล้วเฮาเย็บจากด้านในค่ะ เย็บ เนี่ยค่ะ อันนี้คือการล้มตะเข็บนะคะ เฮาตัดเป้าออกแล้ว ล้มตะเข็บคืนให้เขา ล้มมาเนี่ยค่ะ เปิดหน้าผ้ามาเรื่อยๆ ค่ะ แม่นบ่ล่ะเนี่ย เดี๋ยวตามเบิ่งกัน เอา โอ้ย สั่งซา สั่ง โอ้ย เอาสิ